มือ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 มันกระตุกไงพี่
เฮ้ยมีตี้มีตี้
โอ๊กโอ๊กบ้านบ้านล่างจากโกดังอะมีนะเป็นตี้เลย
ได้ได้พี่ โอเคจัดให้
จัดให้พี่ยังไม่มีปืนนะพี่วิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวยังไม่มีปืนว่ะ แม่งเฮียนหลังบางไงบ่มี ปืนเพราะกูเงินหลาย
น็อกหนึ่ง
สวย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 เดี๋ยวพี่หาปืนพี่วิ่งขึ้นไปช่วยเลย
สอง น็อกสาม
โอเคได้แล้วได้แล้ว
เอ้า
น็อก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 หนึ่ง
นี่อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ไอ้เหี้ยโดนนิดเดียว
โทษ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  สิเอาแท้ลูกพี่
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่บนดาดฟ้า
ไปไป เฮ้ย
บนดาดฟ้าไหม
หลบได้ไหมหลบได้ไหมมามามาโอ้โอ้มา
โอ้โหว่าจะเอาให้มันน็อกแม่งไม่น็อกเฉยเลย
เจอกู
ได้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 
On my way.
โอ้กูเนาะ
ตายตายตาย
สวย
ตายพี่ เออพวกเล่น เอ็ม เจ็ด อยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ UMP ยิงเจ็บสองตัวเลยนะพี่มันแรงอยู่นะระยะประชิดอะ โคตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บอทหรือเปล่า เอ้ยคนนะเนี่ย
บอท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 
เอ้ยบอทเดี๋ยวพี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้บอทเอา เอ็ม โฟร์ มาเสิร์ฟว่ะ น่ารักจังเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นนะโอ้โหโคตรโคตรหมั่นไส้ก่อนที่ลาย
จิ๊กซอว์
เจอละข้ามมาตึกนี้แล้วพี่
Marked a location.
เอาหรอกก็ซิลาพ่นไฟใส่ใครวะเนี่ย
เอ้ยยืนนิ่งตัวหนึ่งอ่ะแต่ไม่มีสโคปไกลเลย
อยู่ไหน
เห็นว่าพี่ยืนยืนนิ่งอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหม
Marked a location.
น็อกสวย
เอาแล้วพ่นแล้วพ่นแล้ว นั่นโดนเลยสัตว์ เอาน็อกน็อกน็อก น็อกตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอาดิเอาดิน้องสองแล้วน้องสองแล้ว
สองน็อกสอง เฮ้ยเฮียไม่น็อก
น็อกสองแล้วนะ ตัวโอ๊กยิงกับพี่ยิงตัวหนึ่ง
ใช่ใช่พี่
เออพี่วิ่งมาละ อุ้ยระเบิด
ระเบิดนะระเบิดนะ ระเบิดอีกแล้ว
ระเบิดเยอะจัดว่ะ
โอ้ผมน่าจะข้ามไปตึกสูงเมื่อกี้
โอ้ ไปจะนอนแล้ว
นอนตัวพรุ่งนี้ทำงาน
เออเออ
มาตีมาตีพี่สวย
อืม
โอ้ยไอ้เหี้ยหลัง
เออ ล้าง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 
สัตว์เอ้ย โผล่อีกดี
พี่ไม้ทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่พี่ต้องปาสโมกก่อนพี่ไอ้
เดี๋ยว
ได้ครับได้ได้โอ้ยสโมกพี่หมด
น่ะ สวยละ
เดี๋ยวสมองให้
งั้นเล่นไม่ได้อะฝั่งพี่
เต็มเลยว่ะบนเขาเต็มเลยว่ะ โอ๊กถอยก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้พี่
โอ๊กถอยมา
ของโอ๊คมีหลังด้วย
สโมกแล้วสโมกแล้วสโมกแล้วสโมกให้โอ๊กแล้วอ่ะโอ๊กต้องมาแล้วอ่ะนอกวงแล้วนะ
หมดแล้วนะ
ไอไอตัวบนเขายิงแล้วโอ๊ก
กำลังกำลังพี่ ขอบคุณครับ เฮ้ยเอ้าเอ
เฮ้ยเคลียร์ละ
ดับเบิลยู เอ้ยคายิงโดนหัวเลยเหรอ
เข้าสโมกหน่อยเออสโมกให้เองนะโอ้ไม่ทันละ
หมดละ
ได้ได้พี่หลบได้อยู่
โอเคโอเค
ต้องสโมกอีกคนหนึ่งอะต้องสโมกอีกลูก
หมดแล้วหมดแล้วสโมกหมดแล้ว เอินข้ามเอินข้าม
หมดแล้วเหรอ พี่ไหมพี่ไหมนี่สโมกสโมก ปาสโมกก่อนก็ได้ จุบเลยพี่จุบเลยพี่ไหม
เฮ้ย
ยิงกันเลย
เฮ้ย
รถมาข้างหลังเอิญเอิญเอาเอาบักรถเนี่ย
ไม่มียาพี่ ผมไม่มียาเลยพี่
พี่ไม่มีละ มันมันยิงตีบนยิงตีบน
จะไม่มียาเลยพี่ เพื่อนมีเพื่อนมียาป่ะพี่
มีมี
โอ้มีแค่เป็นเดียดอันเดียวหมดแล้วไม่มียาไม่มียาน้ำไม่มีอะไรเลย
มาว่าเปล่า
สัตว์เอ้ยขึ้นไงวะเนี่ย
เอาจะจะน้ำเนี่ย ยาเม็ดเนี่ย
I got supplies.
ได้อยู่พี่ได้อยู่ อุ้ยไม่น็อกไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ
ต้องวัดแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยไม่น็อกเลยยิงสไนโดนหัวก็ เบื่อชิบหาย สวยสวยสวย
น็อกหนึ่งพี่
มุมเล่นเราไม่ค่อยดี
พี่รอรอรอก่อนรอโอ้ก่อน
มันตกมันตกมันตกเขามันตกเขา เรือซ้ายเรือซ้ายเรือซ้าย
รอก่อนพี่ไหมใจเย็นนะ
ได้ได้ได้
โอ้โอ้โอ้ปั๊มยาอยู่พี่ใจเย็นใจ
สวยครับสวยสวยสวยเย่เย่
สวยพี่
วู้